ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆ วันนี้ผมก็จะมาสอนใช้ตะข่ายดักปลาดักลูกอ๊อด หรือว่าแมงอีฮวกนั่นเองนะครับ วันนี้ผมก็ เตรียมตะข่ายมา7อันนะครับ เดี๋ยวเราก็จะแกะตะข่ายออกมา เอามากางไว้ก่อน มีใครที่มี ที่ไหนมีลูกอ๊อดก็ลองใส่ดูนะครับ วิธีนี้ง่ายที่สุดแล้วครับ แล้วก็ได้ผล กางตะข่ายออกแล้วเราก็เตรียมน้ำมันหมูครับ นี่เป็นมันหมู ใส่มันหมู ข้างในครับ แล้วก็มัดไว้ ไม่ให้มันหลุด แล้วก็จะหย่อนลงไป แล้วก็รอประมาณ1ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวผมก็จะตัดคลิปไปดู1ชั่วโมงข้างหน้ากันนะครับ อันนี้ก็1ชั่วโมงแล้วครับ เดี๋ยวเราจะยกตะข่ายมาดูกัน นี่ก็มีอยู่นะ ก็เห็นตัวนึง มันก็ได้อยู่ครับ แต่ตอนกลางวันมันไม่ค่อยออก มันจะออกตอนกลางคืนเยอะ มันก็ได้อยู่ ปลาบูก็มีนะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะตัวของมัน ตอนกลางวันมันก็เห็นอยู่นะ แต่ว่ามันไม่ค่อยมี ก็จะเกาะอยู่ ท่อนไม้ตัว2ตัว เดี๋ยวผมก็จะตัดคลิปไปดูตอนผมใส่ตอนกลางคืนกันนะครับ นี้ก็มืดแล้วครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ 1 ทุ่มครับ เดี๋ยวผมก็จะไปใส่ไว้ ตรงจุด ที่มีแอ่งใหญ่ๆ เดี๋ยวผมก็จะเอาตะข่ายที่เหลือไปใส่ไว้ หลายๆจุดนะครับ เดี๋ยวก็จะตัด ให้ดูตอน ผมยกตะข่ายขึ้นมา แล้วก็รอไปชั่วโมงหรือชั่วโมงกว่าเนี่ย เดี๋ยวจะตัดไปดูตอนผมยกขึ้นเลยนะครับ อันนี้ก็ผ่านไปชั่วโมงกว่าแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะยกตะข่ายขึ้นมาดู ว่ามันได้หรือเปล่า โอ้มีปูด้วย 2-3 ตัว เดี๋ยวยกขึ้นมาดูนะครับ ตอนนี้ก็อากาศโคตรเย็นเลย อยู่บ้านนี่โคตรร้อน ปูนี่ถ้าได้ต้องเอาออกนะครับ เดี๋ยวมันจะกัดตะข่าย โอ้นี่ครับ ได้เยอะเลย นี่ก็ได้เยอะอยู่นะครับ เดี๋ยวผมก็จะออกมาให้ดูครับ ปลาบูมันก็มี นี่ครับ นี่ครับ ตัวโคตรใหญ่เลย แมงอีบุม หรือว่าแมงอีฮวก ภาษาเหนือก็ว่าแมงอีบุมนะครับ นี่ตัวโคตรใหญ่ ถ้าได้ปูนี้ต้องเอาออกนะครับ เดี๋ยวมันกัดตะข่ายขาดหมด ถ้าเป็นรูแล้วนี่ใส่ไม่ได้ ต้องซ่อม นี่ครับ ปู ตอนหน้านี้ก็ไม่ค่อยอร่อยครับ มันไม่ค่อยมัน มันจะมันตอนฤดูหนาว ตอนนี้ฤดูร้อนก็ไม่ค่อยมัน กินไม่อร่อย เดี๋ยวผมจะ พาไปส่องดูตัวมันนะครับ ตอนกลางคืนมันก็จะออกเยอะหน่อย นี่ครับ จะอยู่ตื้นครับ มันจะออกมากินใบไม้ตอนกลางคืน นี่ครับ มันก็จะออกตอนกลางคืนเยอะ ตอนกลางวันมันไม่ค่อยออก ทีแรกก็จะเอาแหมาด้วย กลัวมันหนัก ทางมันไกลอีก ก็เลยเอาแค่ตาข่ายมา เดี๋ยวผมจะลองยก ดูนะครับ ว่าจะได้เยอะหรือเปล่า มันก็น่าจะมีอยู่นะ เมื่อกี้ยังเห็นตัวมันอยู่เลย มันก็ได้อยู่ ปลาบู่ก็ได้ อันนี้ก็จะเป็น ลูกอ๊อดกบนะครับ จะตัวเล็กก็ประมาณนี้แหละ ปูนี่เจอโคตรบ่อยเลย แบบว่าเข้าทุกอัน ถ้ามันเข้าแล้ว มันจะไล่กัดนะครับ กัด ลูกอ๊อดมันจะหนี มาดูอันนี้ดีกว่า น่าจะได้เยอะอยู่ นี่ได้เยอะอยู่ ได้อยู่ ได้อยู่ นี่ครับ ปลาบู่ก็ยังได้ ปลาบู่ก็ได้นะครับ ตะข่ายเอาใส่ปลาก็ได้ครับ เอาใส่ปลาใส่กุ้ง ถ้ามี ก็ใส่ได้ ตอนนี้อากาศก็เย็นๆนะครับ ถ้าอยู่บ้านนี้ก็ร้อนละ วันนี้ผมก็มาคนเดียวเลย มาหา คนเดียว มาตอน2 โมง ถึง5 โมงเย็น 5 โมงกว่า ใส่ก็ทุ่มละ นี่ก็จะเป็นปลาบูนะครับ ปลาบูก็จะมีหลายลายครับ ตัวสีส้มก็มี สีเทาๆก็มี มีหลายชนิดนะครับ นี่เจอปูอีกแล้ว เจอทุกอันเลย โคตรหนาวเลย อากาศโคตรเย็น มาคนเดียวอะ โคตรเสียว มีผีหรือเปล่าเนี่ย ใครเห็นบอกด้วยนะ มาดูอันนี้อีกอันนะครับ อันนี้ก็น่าจะได้อยู่ เดี๋ยวลองยกขึ้นมาดู ปูอยู่ข้างในอ่ะ เจอทุกอัน ถ้ามันเข้าไปแล้วจะ ลูกอ๊อดจะไม่ค่อยเข้านะครับ เพราะมันจะไล่กัดมาเลย เนี่ยไอ้ปู โอ้มันเข้ามาทำไม แต่มันก็ได้อยู่นะ ต้องเอาปูออกกัน เดี๋ยวเอาออกยาก มันหนีบมืออีก ตะข่ายมันก็มีซิปอยู่นะครับ แต่ถ้า รูดซิปซิปมันจะแตกมันไม่ค่อยดี ซิปมันไม่ค่อยดี แล้วก็เอาออก ตรงรูข้างบนก็ได้นะครับ เอาออกที่ซิปมันก็ง่ายอยู่นะครับ แต่ซิปมันแตกง่ายครับ มันเสียง่าย ก็เอาออกข้างบนเนาะ ถ้าซิปแตกแล้วก็ ต้องเย็บอีก เสียเวลา ตัดไปดูอันต่อไปดีกว่า ตอนนี้เวลาตอนนี้ก็ประมาณ เที่ยงคืนแล้วนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เหลืออีก2อันสุดท้าย นี่ครับ อันนี้จะตื้นใสตื้น แต่มันมีเยอะ นี่ครับ เห็นไหมครับ มันจะมีเยอะ ตอนกลางคืนมันจะออกเยอะอยู่แล้ว ถ้าไม่มีปูเข้ามานี่ มันจะเข้าเยอะ ถ้าปูเข้านี่ไล่กัดมาเลย นี่เห็นไหมครับ มันจะดูดน้ำมันเนี่ย ต้องใช้น้ำมันหมูนะครับ หั่นเป็นชิ้น มัดไว้ข้างล่าง กันมันลอยขึ้นมาครับ ต้องมัดไว้ อันนี้ผมก็ใช้กล้องโทรศัพท์นะครับถ่าย ถ้าใช้กล้อง 4K ถ่ายตอนกลางคืน น่าจะชัดอยู่นะครับ กล้องที่ถ่ายตอนกลางคืน นี้ใช้โทรศัพท์ถ่าย มันก็ชัดบ้างไม่ชัดบ้างนี่ก็ได้เยอะนะครับ อันนี้ ไม่มีปู ก็จะได้เยอะเนี่ยประมาณนี้ โคตรเยอะเลย เดี๋ยวก็จะตัดไปดูอันต่อไปกันนะครับ นี้ก็ เป็นอันสุดท้ายแล้วนะครับ นี่ก็ตีหนึ่งครึ่ง เที่ยงคืนครึ่ง ก็เกือบตีหนึ่งแล้วอันนี้ เนี่ยเห็นไหมมันจะดูดน้ำมันอะ น้ำมันหมู เนี่ยมีปูอะ ถ้ามีปูมันจะได้ไม่ค่อยเยอะ เห็นไหม วิ่งวุ่นเลย เดี๋ยวจะดึงขึ้นมาดู ก็น่าจะเยอะอยู่นะ เท่าที่เห็นเนี่ย น่าจะเยอะอยู่ มาขึ้นมาขึ้นมา เนี่ยครับก็ได้เยอะอยู่นะครับ วันนี้ปูไม่เข้าครับเกาะข้างนอก ถ้าปูเข้าข้างในเนี่ยไม่ค่อยมีอ่ะ ปูมาไล่กัด นี่ก็หมดแค่นี้ครับ นี่ครับที่ผมได้ใส่ถุงไว้ ตรงนี้ได้ตรงนี้ก็ประมาณ 2 กิโลเนี่ย 2-3 กิโลก็น่าจะประมาณนี้ครับ ใส่ไว้2ถุง นี่ครับ ตัวโคตรใหญ่ แมงอีฮวก ภาษาเหนือแมงอีบุม ภาษากลางก็ลูกอ๊อด ผมก็ขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับ